นี่เท่าไหร่ครับ
5 ชิ้น 20
5 ชิ้น 20ใช่ไหม ตอนนั้นเอาหมดเลยนะ
อะไรนะ
นี่semuaเลยนี่
Semua tu. Ada duit lah sana.
มาหมดเลยนะครับ <laughs> ขายดีไหมช่วงนี้ครับ
Boleh buat
อ๋อค่อยๆไปใช่ไหม
ไป
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะวิกฤตโควิดด้วยนะครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าขนมอะไรนี่
ซัมบูซ่า
ฮะ
ซัมบูซ่า
ซามบูซ่าใช่ไหม อันนั้นก็เอาหมดเลยซาบูซ่า เพื่อนๆเคยกินไหมขนมซาบูซ่า <laughs> ใส่ด้านในเป็นอะไรกะ
ปลา
ปลาใช่ไหม ด้านในมีปลานะครับเพื่อนๆ ใส่ปลาใช่ไหม เอาหมดเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เราค่อยไปแจกนะครับ
ทำถุงเดียวว่า
ก็เลยแต่ก็ทำไงก็นับด้วยเท่าไหร่ <laughs> เพื่อนๆเคยกินไหมขนมนี่ซาบุซะ <laughs> เดี๋ยวเราเอาหมดเลยซาบุซะพอดีเราไปแจกเพื่อนๆต้องช่วยๆกันนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ช่วยมาอุดหนุนได้นะครับเพื่อน
ได้ ขายทุกวัน
ๆขายทุกวันนะครับ นี่เขาเรียกว่าขนมอะไรนี่ก็
โดนัท
โดนัทใช่ไหม เพื่อนๆเคยเห็นไหมโดนัทสีเขียวนะ <laughs> โดนัทนี่ขายกี่บาทนี่ขายยังไงนี่
ถุงละ20
ถุงละ20
แยก
สี่แยกรู้ก็จะได้นะครับ ใครผ่านมาทางนี้ก็ช่วยมาอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะบอกสั่งครับ นี่เขาเรียกว่ายำใช่ไหมทำยำใช่ไหม
ยำ
ยำอะไรบ้างที่มี
แซ่บ
ฮะ
ยำมาม่ายำไก่แซ่บก็มี
ยำมาม่าก็มียำไก่แซ่บก็มีนะครับเพื่อนๆ ขายทุกวันนะครับ
ขายทุกวัน
ผ่านมาทางนี้ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆ มีครบนะครับนี่เขาเรียกว่าน้ำอะไรนี่ไม่มีชื่อ
คือน้ำองุ่น
องุ่นใช่ไหมแล้วก็นี่
กาแฟ โกปี
กาแฟก็มีนะครับเพื่อนๆฮะ
โอเลี้ยง อันนี้โอเลี้ยง
โอเลี้ยงใช่ไหม
ชาเย็น
ชาเย็น
ชาดำ
ชาดำ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มีครบไหมครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาน้ำอะไรมาที่สี่แยกลูโบเยไรช่วยอุดหนุนด้วยนะครับแกบอกว่าขายทุกวันนะ
ขายทุกวัน
ไม่มีวันหยุดใช่ไหม
มีวันศุกร์
หยุดวันศุกร์วันเดียวนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆผ่านมาทางนี้ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับแกบอกว่าขายไม่ค่อยดีช่วงนี้นะ ช่วงนี้คงเงียบนะครับ2 ทุ่มก็ต้องปิดร้านแล้วนะครับพอดีเราเหมาไปแจกนะครับเพื่อนๆช่วยๆกันนะช่วงนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากเราเหมาของเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมจะไปแจกให้ เด็กๆนะครับพอดีผมผ่านมาทางนี้ก็เห็นเด็กเล่นน้ำอยู่นะครับ มาเอาขนม เอาไหม หลังจากเราไปเมาของนะครับเราก็คิดมาแจกให้เด็กๆนะครับ เอาเลยเอาเลย
ขอบคุณครับ
ครับ ไก่ไหม เอาไก่ไหมไก่ นะครับ แจกของ ไม่ไป ขนม โอเค ครับมาจากไหน โอเคครับเพื่อนๆพอดีเราผ่านมาทางนี้เจอเด็กพอดีครับมาเอาขนมนี่ มาเอาเลย เร็ว เอามาเอามา พอดีเรามาของที่ตลาดเมื่อกี้เราก็แจกเรื่อยๆแบบนี้นะครับจมหมึกนะครับถ้าไม่หมดก็แจกอยู่ที่นั่นแหละ ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆช่วงนี้ต้องช่วยๆกันนะครับ
Pagi lagi. Mati.
โอเค แจกอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ กลับได้ถ้าไม่หมด เดี๋ยวไปแจกเรื่อยๆนะเราขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปซื้อต่อนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆพอดีเราขับรถมาผ่านเห็นเด็กเล่นน้ำเป็นระยะระยะนะครับพอดีผมจะให้ขนมมันแจกให้เด็กๆนะครับเอาเลยขนม เอากินไหมซาบุสะ พอดีเด็กกำลังว่ายน้ำมานะครับพอดีพอขับรถมามีเด็กเป็นระยะระยะเลยนะครับเพื่อนๆพอดีเราแจกให้หมดนะกลับได้ถ้าไม่หมดแจก ให้หมดเลยนะครับ มาเอา
不要吓人。
เขาเรียกว่าขนมซาบุสะนะครับเพื่อนๆ พอดีเด็กกำลังเล่นน้ำอยู่พอดีหิวพอดีนะครับผมขับรถมาเป็นระยะระยะเลยเจอเด็กนะครับเพื่อนๆโอเคมา
นี่นะ
โอเคของที่เราแจกถือว่าหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ พอดีเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาชอบคลิปนี้อย่าลืมผมไม่ต้องบอกก็ได้นะว่าคนดูมันก็รู้ไม่ต้องบอกก็ได้โอเคถือว่าเราแจกหมดแล้วนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ